คุณตาคิดว่า5 ปีที่เลี้ยงมานี่ คุ้มไหม ได้ขายแค่ตัวเดียวนะ
คุ้ม ความรักไง ความชอบ ความรักแปลว่าถามว่าถ้าขายแบบเอาทุนเนี่ยคุ้มไหมไม่คุ้มหรอกแต่
อื ม
ใจรักคือใจรักอะ
อืม
แต่ถ้ามันมีราคาขยับขึ้นมามันก็ดีอยู่ เพราะว่าเราก็
ใช่ครับอืม
หวังความหวังมันก็ต้องมีบ้างนะ เพราะว่าเราก็ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่ความสุขมันก็ไม่ใช่ครับอาจารย์มันก็เลยมันต้อง
ใช่ใช่ สุขอย่างเดียว <laughs> ครับผม อ๋อ
อย่างนั้นนะ
อย่างน้อยมันก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจเนาะแต่ในระหว่างที่เลี้ยงก็เลี้ยงดีที่สุด
ครับ
ให้ความรักเต็มที่
ก็พยายามให้มันดีที่สุดนั่นแหละเอาใจใส่เอาทางไหนดี
อื ม ครับ
ก็เลยว่าเอางัวญาติๆเอางัวบ้านๆนั่นแหละดีผมก็เลยคิดว่า
อืม โอ้ <laughs> ดีมากดีมากดีมาก
มีพี่น้องในบ้านขายก็
อืมซื้อเอา
ซื้อเอาดูก็เห็นทุกวันอย่างเงี้ย
ครับ
มันเห็นแม่มันสวยไง
อืม อ๋อ
ถ้าว่าตัวไหนแม่สวย เขาจะขายลูกการโตเป็นสาวเขาก็เลยผมซื้อไง
คุณตาลิงแม่ไว้ก่อนเลยนะ ถ้าแม่สวยเนี่ยจองลูกไว้เลยอ๋อ
มัน ก็จองลูกลูกออกมาสวยมันก็เอาได้ก็คิดอย่างนั้น
ครับผม ครับผม
มันก็มีส่วนที่เขาทับมานั่นแหละเขาทับมาสวยมันก็ก็เล็งเล็งบ้าง
ครับผม ครับผมผมว่าดีนะ
ครับ
คือเราไม่ต้องไปมีความเสี่ยงเรื่องการซื้ออินเทอร์เน็ตหรือโดนหลอกเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เราเห็นแม่แล้วว่าแม่สวย
ใช่ครับ
พอเห็นแม่สวยปุ๊บตามจีบลูกเลย
ครับ
ดีครับคุณตา
สวัสดีครับ
คุณตาชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อมิตร
ชื่อมิตรนะ
ครับ
ครับผม อันนี้คือคอกวัวของคุณตาเนาะ
ใช่ครับ
เริ่มต้นนี่คุณตาเลี้ยงวัวได้กี่ปีแล้วครับนี่
เลี้ยงมาประมาณ5 ปีเนี้ย5 ปี
อย่าบอกนะว่าเลี้ยงช่วงมีราคาเลยตอนนั้น
ใช่ เลี้ยงช่วงมีราคาเลยเหรอ
<laughs> เป็นยังไงบ้างครับคุณตาเลี้ยงช่วงมีราคานี่
มันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ก็เลี้ยงเพราะว่าผมเลี้ยงไม่ได้คิดว่าจะเกณฑ์กำไรอะเลี้ยงแบบ
อืม
ตั้งใจเลี้ยงแบบธรรมชาติไปเรื่อยๆครับ
ครับผม
ก็ถ้าได้ก็ราคาขึ้นก็ดี
ครับผม แต่ไม่ได้ขึ้นก็ไม่เป็นไร
ครับ
ตอนที่ซื้อมาเลี้ยงนี่ แสดงว่าซื้อมาช่วงวัวสูงๆเลยนะราคา
เริ่มจะมีราคาเลยครับ
อ๋อ
บางตัวก็ยังตัวแม่นี่ก็30,000
ตัวไหนครับคุณตา
ครับนะ
แม่นี้นะ
ครับ
อ๋อ
แม่ตัวนั้นกำลังอยู่กับลูกนะก็30,000นะ
ครับผม
แล้วก็มีแม่30,000มันอยู่ประมาณ2 ตัวครับ
อืม
ไอ้แม่เนี้ย20,000ครับ
ครับผม แสดงว่าก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่นะ แสดงว่าซื้อแม่สาวมา
ก็ แม่สาว แต่ซื้อแม่มันตัวหนึ่ง40,000 40,000 กว่า
โอ้โห ตัวไหนครับคุณตา
เนี่ยยืนอยู่เคียงข้างกับลูกเนี่ยแต่ได้ลูกประมาณ4-5
อ๋อ
ตัวแล้ว
เฮ้ยมันก็ทอนแม่ได้นะ
หลานมันนะ ก็ถอนได้อยู่ถ้าขายก็ถอนพอจะถอนได้อยู่
แต่ผมชอบที่คุณตาทิ้งไว้นะเมื่อกี้ว่า ไม่ได้ซีเรียสเรื่องราคาเท่าไหร่
ไม่ได้ซีเรียสก็เลี้ยงไปแบบตั้งใจเลี้ยงไงไม่ได้คิดว่าจะเอามาเก็งกำไรนะแต่ไอช่วงที่งัวมันมีราคาก็บังเอิญมีต้นทุนมา
เพราะ อ๋อ ครับผม
ก็เลยคิดว่าอยู่บ้านแต่ก่อนเคยเป็นผู้นำเขา
อื
ก็เลยคิดว่าเราออกจากผู้นำเราจะไปทำอะไรดีเราก็เลยคิดว่าก็เลี้ยงงัวไปทำนาไปด้วยเล็กๆน้อยๆ
ม ครับผม
แต่ก็ลงทุนอยู่ สี่แม่ เนี่ย
ตีไปก็ประมาณ100,000นะ
ครับแสนแสนต้นๆ
อ่า แสนต้นๆนะ
ครับ
ระยะเวลาผ่านมา4 ปีกว่าแล้ว
4 ปีกว่า
ลูกหลานเต็มคอกแล้ว
ลูกหลานเต็มคอกก็
ได้ขายไหมคุณตา
ขายไปตัวหนึ่งตัวผู้อะไปขายไป20,000
อ๋อ
24,000เนี่ยลูก ไอ้ลูกตัวนู้นครับ
ครับผม
ตัวเดียวขายตัวเดียว
จากนั้นมายังไม่ได้ขายเลย
นั้นเลยไม่ขายก็เลี้ยง
เพราะอะไรถึงไม่ได้ขายเลยครับคุณตา
หนึ่งก็ถ้าถามว่าราคาไหมมันก็ราคาด้วยแต่ก็ตั้งใจไม่อยากจะขายเท่าไหร่เพราะว่าก็เลี้ยงไปอยากได้พันอยากได้อะไรไปเรื่อยๆไง
เพาะพันธุ์นะ อ๋อ
เหมือนเพาะพันธุ์นั่นแหละเราก็ไม่ได้ซีเรียสกับราคาสูงต่ำเนาะถึงราคา
ครับ
จะสูง มันก็ยังไม่มีงัวขายไงมันเพิ่งเริ่มมา4-5
อืม
ปีอะ ถามว่ามันพอมีขายไหมถ้าจะขายมันก็มีอยู่
ครับผม
คัดออกแต่เราก็ยังรักมันไงยังจะเลี้ยงไปเรื่อยๆนะ
อื ม
ความหวังคือเราเลี้ยง มันไม่ได้คิดแกจะเก็งกำไรอะเราก็ก็ไปนั่นแหละ
ครับ ก็ใช้คำว่าเลี้ยงแบบวิถีบ้านๆจริงๆเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ได้มองเรื่องราคา
ไม่ได้มองเรื่องราคา
เลี้ยงให้เกิดความสุขดีกว่าเนาะ
ก็ประมาณนั้น
อ๋อ ครับผมแต่แปลกใจนะเห็นเมื่อกี้เห็นมีวัวตัวผู้หนึ่งตัว
ใช่ครับผม
คุณตาเก็บไว้ทำไมครับหนึ่งตัวนี่
ว่าจะเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์
อ๋อทำไมถึงอยากจะเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์
เรา จ้างเขาทับต้นทุนมันก็เยอะไงตัวหนึ่งก็
อืม
1,000 กว่าบาทอย่างเงี้ย
ครับผม
หลอดหนึ่ง1,500อย่างเงี้ย
ครับผม
แต่หลอดที่พันหนึ่งก็มี
ครับผม
หลอด3,000ก็มีก็เลย ที่ผมทับไว้เนี่ยคือหลอด3,000ไง
อ๋อเคยผสมพันธุ์หลอด3,000ด้วย
ครับ
โอ้โห <laughs> ราคาสูงมากนะ
หลอด 3,000 นี่ผสมอยู่3-4 ตัวครับตกไปหมื่นหมื่นก็12,000ครับ
แค่ค่าผสมวัวนะ
ใช่ครับ
ทำไมคุณตาถึงกล้า
ก็
ตัดสินใจขนาดนั้น
ผมอยากได้ไอ้พันธุ์ที่ พอดูสวยๆไง
อืม
พันธุ์เขาก็ดังอยู่แบบเหมือน KF31 เนี่ยผมผสมแต่
ครับผม
KF31 มา
อ๋อ
4-5 ตัวครับ
ครับผม คืออยากจะพัฒนาสายพันธุ์
ใช่ครับ
ครับผม แล้วคุณตาเลี้ยงวัวนี่ให้กินอะไรบ้างครับนี่
ก็มีฟาง หญ้าปลูก
ปลูกหญ้าด้วย
หญ้าด้วย
ปลูกหญ้าอะไรครับคุณตา
ไอ้กิมนี่
กินนี่
ครับประมาณ1 ไร่
อ๋อ
ไร่เศษๆเนี่ย
ครับผม ทำไมถึงเลือกหญ้าสายพันธุ์นี้ครับคุณตา
มันดูแลง่ายไงมันทิ้งไว้มันก็ถึงหน้าแล้งอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ตายไง
อืม
แต่ก็ปลูกไอ้ เนเปียผสมไปด้วยประมาณเกือบครึ่งงานนั่นแหละแต่ได้ปีเดียว
ครับ ทำไมครับคุณตา
ก็มันแห้งแล้งไม่ได้รดน้ำเอา
อ๋อ
มันก็เสียไปมันตายไปอ่ะ
ครับผม แสดงว่าหญ้ากินนี่ทนกว่า
ครับ
ขนาดแล้งก็ยังอยู่ได้นะ
ขนาดแรงยังอยู่ได้ครับ
อ๋อผมว่าดีมากเลยนะคุณตานะ
ใช่ครับ
คอกนี่เขาเพิ่งสร้างใหม่ด้วย
เพิ่งสร้าง
ตอนเลี้ยงเลยนะอ๋อ
ตอนเลี้ยงเลยครับ แต่ก่อนก็ไม่เคยเลี้ยงนะเพิ่งเริ่มออกจาก
ไม่เคยจับเชือกวัวเลยนะ
ไม่ครับ อยู่แต่
<laughs> เป็นผู้นำชุมชนนะ
ผู้นำชุมชนแล้วก็
แล้วตัดสินใจนานไหม นานไหมถึงได้มาเลี้ยงวัวนี่คุณตา
ไม่นานหรอก
คิดยังไงอะตอนนั้น
คิดว่าเราจะทำอะไรที่จะมีอาชีพเสริม
อืม
เล็กๆน้อยๆไอตอนแรกผมซื้อมา ตัวเดียวนะครับผมซื้อไอตัวเนี้ยตัวเดียว20,000ก็เลยเอ๊ะมันน้อยไป
อืม
ก็เริ่ม
เพิ่ม
เพิ่มมา 2 ตัว3
อ๋อ
ตัวไอปีแรกก็อยู่3
ครับผม
ตัว
เริ่มต้นที่3ตัวนะ
ครับ ไอผมทำเพิ่มเติมจากไอเนี้ยมันดันกันเนี่ยมากินก็เอามาเพิ่ม
อ่า
ก็เผื่อไว้ให้ไอ้ลูกตัวเล็กมันกินอาหารบ้าง
อ๋อ
มันแยกจากไอ้ตัวพวกนั้นอ่ะเราก็จะได้เอาไม้ใส่ตรงนั้น
ครับผม
เอาตัวเล็กมา แต่มันจะมีไอ้ลำลงสีบางส่วนนะที่ผม
ตัว
เกรดข้าวแล้วมันก็
ครับผม
ไปกินด้วย
ครับผมก็แสดงว่าอาหารเสริมคือรำรงสีนะ
ลำลงสี
ครับผมแต่ว่าแยกโซนชัดเจนแม่ลูกเนาะ ตัวนี้คุณตาซื้อมาเหมือนกันเนาะ
อ๋ออันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ซื้อมาครับไอเนี้ยตอนนี้ได้ลูกจากแม่นู้นฮะเนี่ยคู่เนี้ย
ซื้อมา ซื้อมาทั้งหมดเลย อ๋อ
มันเพิ่งเป็นเพิ่งลูกแรกเนี่ยเป็นแม่สาวเพิ่งลูกได้2 เดือน
ครับผม แต่แปลกใจนะว่าคุณตาเริ่มเลี้ยงวัวเนี่ยคุณตาเลี้ยงวัวลูกผสมเลยไม่ยอมเลี้ยงวัวพื้นบ้านนะ
ใช่ครับลูกผสมลูกครึ่งครับ
ทำไมถึงเอาสายพันธุ์นี้คุณตา มองยังไง
ก็มองก็ไอตอนแรกก็เราก็จะเลี้ยงขนาดปานกลางไงกระดูก็มันสวยด้วยแหละกระดูบางตัวมันก็พอดูอย่างเงี้ย
อืม ครับผม
ก็เลยเอา ไงล่ะ ความที่มันก็
พอดูได้นะ
นั่นแหละความดูได้ไงครับ
อ้าวมีความสวยงามอ่า
มีความสวยงามขึ้นด้วย
ครับผม เคยคิดอยากจะเลี้ยงวัวพื้นบ้านไหม
มันไอตอนแรกไม่ได้คิดนะก็แบบว่าคิดจะเลี้ยงงัวนั่นแหละแต่งัวบ้านเรานั่นแหละแต่
อ๋อ
ก็เลยเอาไอ้ตัวพวกนี้ มาผสมไง
ครับผมคุณตาซื้อมาจากไหน
ซื้อมาจากญาติแถวบ้านเราเนี่ยมีบ้านในยอบ้างบ้านห้วยทุ่งบ้าง
อื ม ครับผม
ครับ
ไม่ได้ซื้อมาจากเน็ตนะ <laughs> อ๋อ
ไม่ผมไม่ได้ซื้อจากเน็ตซื้อจากญาติโดยตรงเลยนี่ 3-4 ญาติเนี่ยญาติไหนจะขาย
ครับ อืม
อย่างเงี้ย
ครับผม ถือว่าเป็นความโชคดีนะที่ได้ซื้อวัวจากญาติพี่น้องนะ <laughs> ผมว่านะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าไปซื้อกับเจ้าอื่นอาจจะโดนหลอกขายได้เนาะ
อาจเป็นไปได้ครับ
ครับผม
แต่แม่สวยๆลูกสวยๆเนี่ยบางทีลูกหนึ่งซื้อมาอาจจะเป็นมดลูกออกอย่างเงี้ย
อื
ก็มีความเสี่ยง
ม
นั่นแหละไอ้ที่ผมก็ก่อนจะซื้อก็ศึกษาอยู่ศึกษา YouTube ศึกษา
ดูยังไงบ้างคุณตาก่อนที่ซื้อวัว
ก็ถามญาติกันถามอะไรไอ้คนที่เขาเลี้ยงก่อนไงว่าจะหางัวมา
อ่า ครับผม
ทางไหนดีก็เลยว่าเอางัวญาติญาติเอางัวบ้านๆนั่นแหละดีผมก็เลยคิดว่า
อืม โอ้ <chuckles> ดีมากดีมากดีมาก
มี พี่น้องในบ้านขายก็
อืมซื้อเอา
ซื้อเอาดูก็เห็นทุกวันอย่างเงี้ยมันเห็นแม่มันสวยไง
ครับ อืม อ๋อ
ถ้าว่าตัวไหนแม่สวยเขาจะขายลูกครับโตเป็นสาวเขาก็เลยผมซื้อไง
คุณตาลิงแม่ไว้ก่อนเลยนะ ถ้าแม่สวยเนี่ยจองลูกไว้เลยอ๋อ
มันก็ ก็จองลูกลูกออกมาสวยมันก็เอาได้ก็คิดอย่างนั้น
ครับผม ครับผม
มันก็มีส่วนที่เขา ทับมานั่นแหละเขาทับมาสวยมันก็ก็เล็งเล็งบ้าง
ครับผม ครับผมผมว่าดีนะ
ครับ
คือเราไม่ต้องไปมีความเสี่ยงเรื่องการซื้ออินเทอร์เน็ตหรือโดนหลอกเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เราเห็นแม่แล้วว่าแม่สวย
ใช่ครับ
พอเห็นแม่สวยปุ๊บ ตามจีบลูกเลย
ครับมันก็เลยก็ต้นทุนมันก็ไอช่วงงัวเขามีราคาหน่อยนะที่
อ่า
ผมเริ่มเลี้ยงมันก็เริ่มมีราคาดี
ครับผม ครับผมแต่ว่าก็ไม่เสียหายนะเพราะว่าคุณลุงซื้อวัวสาวมานี่มันอย่างน้อยมันก็ไม่เคยเขาเรียกว่าไม่เสียมาก่อนเนาะ
ครับ
ครับผมแสดงว่ามาผสมที่นี่เลย
มาผสมที่นี่เลย
ตอนนั้นสังเกตอาการวัวเป็นสัตว์เป็นแล้วหรือยัง
ยังครับยังครับ ยังตัวเนี้ยผมซื้อเป็นแม่สาวเลยครับ
<chuckles> แล้วคุณตาดูยังไงถึงผสมติดนี่เมื่อก่อนไม่รู้เรื่องเลยนี่
มัน
สังเกตยังไง
สังเกตดูว่าไอ้งัวมันติดสัตว์เนี่ย แต่ไม่ติดนะ
อ่า
บางทีที่ผมผสมนี่หลายครั้ง
อ่า
ก็ลองไปเรื่อยๆ
ไปเจอจุดไหนถึงจับจุดได้ทีนี้
บางที ถามหมอแต่เนี้ยผสมไม่ติดผมถามหมอหมอบอกว่าถ้า
อืม
อย่าเพิ่งผสมไงปล่อยให้มันข้ามคืนก่อนเห็นวันเนี้ย
เนี่ย อ๋อ
พรุ่งนี้เช้าค่อยผสมอย่างเงี้ย
คุณหมอแนะนำอย่างนั้นนะ
หมอแนะนำก็เลยรอดูครับแล้วแต่งัวมันชอบเพราะว่าผมจะทิ้งไว้รางนู้นรางนู้นมันก็เดินตามใจของมันข้างนอกก็มีครับข้างนอกมันมาตอนเย็นมันก็
อ๋อ
ผ่านมาคือผมจะเอาฟางทิ้ง
คุณตาทิ้งฟางไว้หลายจุดเลยเหรอ
ฟาง รั้วบ้านนะรั้วเนี่ยอันเนี้ยผมก็
ไหน
แบบ เราไปเลี้ยงมานะเราก็เอาฟางมาทิ้งไว้ไอตอนเช้าปล่อยปุ๊บมันก็จะได้กินฟางไง
อ่า
แต่มันไม่ได้กินหญ้ามันก็กินฟางออกไปก่อนบางทียังเมื่อเช้าเนี่ย
อ๋อ
ผมก็ปล่อยประมาณ2 โมงเกือบ3 โมงแหละเพราะผมต้องไปทำงานอื่นก่อนไง
ครับผม อืม
ก่อนจะมาเอางัว
ครับผมอย่าบอกนะว่าวัวมาพักกินหญ้าตรงนี้ด้วย
ก็กินฟางนะครับ
อ่า
แต่บางทีไอ้ตอนเย็นมันก็เข้ากิน ในคอกนะครับ
อ๋อครับผม
แต่ไอ้ตอนเช้ามาไอ้บางตัวกินข้างในไอ้บางตัวก็กินข้างนอกนะฮะ
ไออย่างนี้ก็ยังกินได้นะ
ได้กินได้มัน
อ๋อ
กินหมดนั่นแหละตอนเย็น
ครับผม อืม แสดงว่าวัวของคุณตานี่กินดีมากๆเลยนะ แล้วคุณตาก็เอาฟางไว้ทุกที่เลยนะ <chuckles> โอ้ดีจังเลยนะคุณตา คุณตาคิดว่า5 ปีที่เลี้ยงมานี่คุ้มไหม ได้ขายแค่ตัวเดียวนะ
คุ้ม ความรักไง ความชอบ ความรักแปลว่าถามว่าถ้า ขายแบบเอาทุนเนี่ยคุ้มไหมไม่คุ้มหรอกแต่
อื ม
ใจรักคือใจรักอะ
อืม
แต่ถ้า มันมีราคาขยับขึ้นมามันก็ดีอยู่เพราะว่าเราก็
ใช่ครับอืม
หวังความหวังมันก็ต้องมีบ้างนะเพราะว่าเราก็ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่ความสุขมันก็ไม่ใช่ครับอาจารย์มันก็เลยมันต้อง
ใช่ใช่ สุขอย่างเงี้ย <laughs> ครับผม อ๋อ
อย่างนั้นนะ
อย่างน้อยมันก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจเนาะแต่ในระหว่างที่เลี้ยงก็เลี้ยงดีที่สุด
ครับ
ให้ความรักเต็มที่
ก็พยายามให้มันดีที่สุดนั่นแหละเอาใจใส่เอาอะไรบ้างมันก็เรื่อยๆว่างจากงัวก็มันก็งานหลายอย่าง
อื ม ครับ ครับผมแต่ขณะนี้ยังเลี้ยงได้นะคนเดียวเนี่ย
ยังเลี้ยงได้ครับเลี้ยงคนเดียว
ฤดูฝนหนักไหม <laughs> ฤดูฝนนี่
ก็พอสมควรอยู่ถ้าเป็นมีหญ้าเนี่ยไม่หนักเท่าไหร่เพราะว่า ใช้เครื่องไงเครื่องตัดแล้วก็ใช้รถแต่เรา
อ๋อ
ก็ประมาณ30 นาทีอย่างเงี้ยเราปลูกหญ้าแล้วก็หอบใส่รถ
ตัดหญ้าวัวขนาดนี้30 นาทีเอง
ก็รวมเบ็ดเสร็จไง
โอ้ น้อยมากนะคุณตานะ
อ๋อ ก็เพราะว่าหญ้าเราปลูกไว้เราก็ตัดแค
อ่า
่ประมาณ30 นาทีเนี่ยมันไม่ใช่น้อยนะตัดนะ
เยอะเลยใช่ไหมครับอ๋อ
ก็เครื่องอ่ะก็ลองคิดดูอ่ะมันก็เต็มกระบะไอ้กระบะเนี่ยกระบะรถนะ
ครับผม
ครับ
อืม
แต่ว่าผมว่าไม่ถึง30 นาทีมั้งถ้าหญ้าปลูกเนี่ย
ครับผม
แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวมันก็
แสดงว่าไม่ได้ไปตัดตามทุ่งนาเลย
ตัดบ้างบางส่วนก็ตัดทุ่งนาเพราะว่าถ้าเรามันเอาแต่หญ้าปลูกมันก็ไม่พอไม่ไหวเราก็
อ๋ อ ไม่ไหว ครับผม
บางวันเราก็ไปเอาตามไอ้นาเราด้วยเพราะว่า
อืม
เราทำคูนาใหญ่ๆ
โอ้ ใหญ่มากเลยเหรอคุณตา
ใหญ่ลกดึงได้นะตาทำอันเนี้ยตีมองเห็นเสาเนี่ย
อ๋อ ครับผม
เอายกนาขึ้นมาทำเป็นทางเลย
เพื่อที่จะปลูกได้หญ้าด้วย <laughs> โอ้โอ้ดีนะคุณตานะ
ก็เพื่อจะได้หญ้าด้วย ก็ลงทุน ไอ้นา เอามาเป็นถนนปลูกหญ้าให้งัว
อ่ะ อาหารให้วัว
ก็ได้นาก็ได้งัว
อ๋อ ครับผม
เอาสองอย่าง
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็ได้หญ้าให้งัว
ครับผม